สวัสดีนะคะ คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านจ้า สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ พาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านเข้าเที่ยวพีระมิดจ้า ข้างในพีระมิดมีอะไรเนาะ ออกจากลานแสดงอันนี้วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศปลอดโปร่งจ้ะ เดี๋ยวถือโอกาสนี้พาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน เข้าชมข้างในพีระมิดนะคะ อันนี้ภายในโครงการของเราจ้ะ มีป้ายห้ามขึ้นนะคะ ห้ามขึ้นแต่เข้าได้นะจ๊ะ ไม่ได้ห้ามเข้านะจ๊ะฝั่งซ้ายมือนะคะ เป็นองค์พระพิฆเนศนะคะ สาธุจ้ะ อาจารย์ตรงนั้นเป็นเกยนั่งช้างนะคะ น้องนักเรียนก็นั่งช้างจ้ะ น้องนักเรียนนั่งช้างนะคะ อาจารย์พีระมิดจ้ะเดี๋ยวแม่เนียงเข้าพาเข้าไปชมพีระมิดนะคะข้างนอกพีระมิดตรงนั้นก็เป็นช้างแม่มดนะคะ มีคณะน้องนักเรียนโรงเรียนนะคะ ยืนถ่ายรูปจ้ะ เดี๋ยวแม่เนียงพาเข้าไปชมในพีระมิดข้างในจ้ะ ตรงนั้นเป็นจุดขายตั๋วนะคะ ที่แม่เนียงแพนกล้องไปเป็นจุดขายตั๋วจ้ะทางเข้า โครงการนะจ๊ะ ข้างหลังทางนู้นเป็นลานแสดงนะคะ ลานแสดงจ้ะตรงข้ามลานแสดงก็เป็นพีระมิดนะคะอาจารย์แม่เนียงเข้าพาไปดูเลยนะคะแม่เนียงก็เข้าครั้งแรกเหมือนกันนะจ๊ะนี่จ้ะ จ้ะ ตรงนี้เป็นอะไรเนาะโอ้ตรงนี้ทางเข้า โอ้เข้า โอ้แอบเข้าได้ตรงนี้นะคะนี่ โอ้ <laughs> อาจารย์ตรงนั้นน่าจะ ที่เขาสร้างไว้อย่างนี้นะ เดี๋ยวแม่เนียงขออนุญาตดูตรงนี้เป็นอะไรเนาะ ตรงนี้น่าจะเป็นร้าน ห้องจำหน่ายตั๋วนะคะ เขาบอกว่าจะห้องจำหน่ายตั๋วนะคะนี่จะทางเข้าพีระมิดนะคะ ตรงนี้เป็นห้องจำหน่ายตั๋วนะคะก็เขียนไว้จะมีจอคอมด้วย อาจจะเข้าข้างในพีระมิดนะจ๊ะ อาจจะพาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่าน ชมพีระมิดจ้าข้างภายในพีระมิดจ้าโอ้โหนี่จ้ะ เขาวงกตนะคะ จ้ะ จากสี่งา สู่สองงาช้างหลวงช้างบ้าน ตรงนี้เป็นอะไรจ๊ะขออนุญาต อาจารย์นี่ขวามือนะคะ ห้องเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานจะว่านะคะ อาจารย์สารประกรรมตรงนี้น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะจ๊ะอาจารย์ แม่เนียงพามาดูนะคะนี่จ้ะอาสารประกรรมอันตรงนี้ก็จะเป็นความรู้นะคะนี่จ้ะ ความรู้นะคะ บอร์ดความรู้จ้ะ จ้ะนี่ ความรู้เกี่ยวกับศาลประกำนะคะ นี่จ้ะศาลประกำเป็นเสมือนเทวาลัยที่สิงสถิตของวิญญาณบรรพบุรุษและผีประกำอาจารย์นี่ อาจารย์คุณพ่อคุณแม่ทุกท่านถ้าจะดูแคปดูได้เลยนะคะ นี่จ้ะตรงนี้เป็นศาลประกำนะคะ ต่อไปช้างสำคัญในรัชกาลที่9จ้ะโอ้ อันนี้ป้ายความรู้นะคะนี่จ้ะ อันนี้ อ๋อตรงนี้น่าจะย้ายมาจาก ฝั่งนู้นนะคะ ตรงนี้น่าจะเป็น พิพิธภัณฑ์นะคะ โอ้เป็นภาษาอังกฤษนะจ๊ะนี่คุณพ่อคุณแม่นี่บ้านพลายทองใบแต่ก่อนนะคะนี่ที่องค์สมเด็จพระเทพ จ้ะ อันนี้นะจ๊ะสมเด็จพระเทพไปนี่จ้ะศาลประกำโบราณโบราณเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ ตรงนี้น่าจะเป็นบ้าน จ้ะนี่จ้ะ อันนี้นี่จ้ะ ท่านนี้นะคะขออนุญาต ท่านนี้นะคะนี่ ผู้ใหญ่ดานะคะเจ้าของทองใบจ้ะคุณพ่อคุณแม่จ้ะ คุณลุงผู้ใหญ่ดานะจ๊ะ นี่จ้ะคุณสมเด็จพระเทพนะคะ อันนี้ศาลประกำบ้านผู้ใหญ่ดานะคะ แต่ก่อนจ้ะ ทางนู้นบ้านอันนี้ที่เห็นนี่คือศาลประกำบ้านผู้ใหญ่ดาเจ้าของทองใบนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่จ้ะเจ้าของปู่ทองใบจ้ะ ท่านเป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ แต่ก่อนตั้งแต่สมัยสมเด็จพระเทพยัง เป็นนักเรียนน่าจะเป็นอาจารย์หรือไม่แน่ใจ น่าจะเป็นอาจารย์สอนนักเรียนนายร้อยนะคะ จ้ะตอนนั้นจ้ะ ข้างหลังอันนี้คือความสำคัญของศาลประกำนะคะ ศาลประกำ อันนี้ important elephant of the King Rama ไหนอ๋ออันนี้ช้างของในหลวงไม่จ้ะนี่จ้ะเนาะ ข้างหน้าเป็นภาษาไทยข้างหลังเป็นภาษาอังกฤษจ้ะ อันนี้ธรรมชาติของช้างจ้าว่านะจ๊ะ นี่จ้ะอันนี้น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ความรู้นะคะ ช้างบนเส้นทางวิวัฒนาการนะคะ ข้างหน้าภาษาไทยข้างหลังเป็นภาษาอังกฤษจ้ะ จ้ะ ช้างบนวิวัฒจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะอันนี้วังทะลุวังทะลุ วังทะลุเป็น นี่จ้ะเป็นวังทะลุเป็น วังทะลุเป็นส่วนหนึ่งของ บ้านตากลางนะจ๊ะคุณพ่อคุณแม่ที่แม่เนียงไปลำตรงนี้นะน่าจะใช่นะจ๊ะนี่ โอ้โอ้โอ้แนมเห็นมาวะ ขออภัย จ้ะ โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ นี่จ้ะ นี่จ้ะโอ้ ภาษาอังกฤษตรงนี้อังกฤษหมดแล้วโอ้ภาษาไทยลำดับศักดิ์ ของช้างสำคัญนะคะ นี่จ้ะโอ้ แม่เนียงก็ คือไม่ได้ดูนี่นะจ๊ะดูแต่จอ ก็ไม่ได้ดูจอนะดูแต่บท อันนี้จากการจับช้างในราชสำนักสยามอันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ความรู้เกี่ยวกับช้างนะคะ ที่คุณครูพาน้องนักเรียนมานะคะอันนี้ความรู้เกี่ยวกับช้างจ้ะ ความสัมพันธ์ของช้างต่อประวัติศาสตร์ไทยจ้ะ อันนี้จ้ะบอร์ดนะคะบอร์ดความรู้จ้ะโอ้อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์นะคะคุณพ่อคุณแม่จ้ะ ป่วยผู้สร้างเมืองสุรินทร์จ้ะ อ๋อตอนนั้นที่ว่าที่เขามาทำสัญญา MOU ก็น่าจะเป็นแบบอันนี้นะคะ คือต่อไปเขาจะพัฒนาส่วนนี้ไหมจ๊ะ อันนี้นะคะ เขาบอกว่างบประมาณเท่าไหร่นะคะ4.5 ล้านตรงนั้นนะคะที่เห็นเขาว่านะจ๊ะอันนี้คือ ช้างนะจ๊ะนี่จ้ะ กระดูกช้างนะจ๊ะนี่พิพิธภัณฑ์นะคะที่แม่เนียงพาเข้ามาจ้ะ จ้ะ อันนี้คือพิพิธภัณฑ์นะคะเครื่องมือในการจับช้างจ้ะนุนในรูปนะคะ อาจารย์อันนี้กระดูกช้างนะคะคุณพ่อคุณแม่จ้ะนี่จ้ะ อันนี้โครงช้างทั้งหมดเครื่องมือในการจับช้างจ้ะ กรามช้างโอ้โห โอ้โห โอ้โห อาจารย์พาดูห่างๆนะคะห้ามจับโดนทัดอันนี้คือสารเชือกประกำนะคะคุณพ่อคุณแม่จ้ะ เชือกประกำนะคะที่เห็นนี่ที่โดนทัดห้ามจับนี่จ้ะ สารประกำนะคะเชือกประกำจ้ะ เชือกประกำอันนี้จ้ะนี่รูปนะคะอันนี้คือรูปการพิธีการคล้องช้างแต่ก่อนนะคะใช้เชือกประกำจับช้างจ้ะนี่จ้ะ อันนั้นนะคะนั่นข้างบนรูปข้างบนนี่จ้ะ จ้ะ โครงกระดูกช้างนะคะนี่จ้ะ โครงกระดูกช้างหนึ่งกระโหลกศีรษะ ขออภัย พาคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านมาดู พิพิธภัณฑ์ช้างนะคะนี่จ้ะพิพิธภัณฑ์จ้ะเขาบอกว่ามี4ห้องนะคะพิพิธภัณฑ์ในเขา ในพีระมิดนะคะมี4ห้องจ้ะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าห้องที่ไหนนะคะนี่จ้ะ อันนี้หนึ่งในสี่ที่แม่เนียงพาคุณพ่อคุณแม่มาดูนะคะนี่จ้ะ จ้ะ โอ้น้องนักเรียนเข้ามาโอ้โห เอาเบาๆลูกเบาๆจ้า โอ้โห เบาๆลูกเบาๆเบาๆค่ะเบาๆค่ะ อย่าหูแรงลูกอย่าหูแรงเบาๆจ้ะ <laughs> น้องนักเรียนค่ะถ้าน้องนักเรียนมาดูพิพิธภัณฑ์จ้ะ เอาเบาๆค่ะลูกเบาๆจ้ะ โอ้ พระเทพจ้ะ ห้องเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานนะคะ ว่าจะเราเข้ามาจากประตูทางเข้าใช่ไหมคะเลี้ยวขวาจากช้างหลวงช้างบ้านนะคะ อันนี้ส่วนของช้างหลวงช้างบ้านนะคะ ว่าจะโอ้เขาแท็กซี่เข้ามาข้างในนี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่โอ้ โอ้โหโอ้เขาแท็กซี่เข้ามาข้างในเลยจ้ะโอ้แม่เนียงเพิ่งทราบนะจ๊ะนี่ อาจจะ ส่วนที่สองนะคะเลี้ยวซ้ายจ้ะ ห้องจัดแสดงภาพถ่ายเอานี่จากสี่งาสู่สองงานะคะจ้ะ อันนี้เป็นห้องจัดแสดงภาพถ่ายแกลเลอรี่นะคะ ว่าจะแต่เดี๋ยวพาไปดูนะคะลองดูนะคะว่ามีอะไรไหม จ้ะ วันนี้แม่เนียงพาทัวร์นะคะ โอ้ สงสัยยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ นี่จะโอไปอยู่ฝั่งนู้นนะคะห้องทางนี้ยังไม่มีนะคะ ห้องนี้ไม่มีจ้าไปดูห้องต่อไปโอ้สุขานะคะ ทางเข้าสุขาจ้ะ สุขาโบ ใช่โบอาจจะมาดูทางนี้ต่อนะคะ สุขาโบนี่หรืออะไรคะ อาจารย์ดีมาดูโอ้ คุณพ่อคุณแม่โอ้ตรงนี้นะคะ ตอนนั้น เขาน่าจะมาห้องนี้เหมือนกันโอ้สวยงามนะคะ แม่เนียงเพิ่งเข้ามาครั้งแรกโอ้สวยงามจ้ะ นี่ ความรู้เกี่ยวกับช้างนะคะนี่ เขาเขียนช้างสีงานูนอันนี้คือวิวัฒนาการของช้างไหมคะความรู้นะคะนี่อันน่าจะ อันนี้คือมิวเซียมพิพิธภัณฑ์น้อยจ้ะนี่จ้ะ นะคะ ไดโนโทเรียมมาสั้นจ้ะ จ้ะ สองห้องห้องที่หนึ่งห้องที่สองแล้วนะคะนี่จ้ะแม่เนียงพามาดูสองห้องแล้วนะคะอันนี้รูปจ้ะ อันนี้ภายใน บริเวณภายในพีระมิดนะคะพีระมิดนี้เขาให้ช้างแท็กซี่นะคะ แต่ว่าเขาก็มีห้องนี้ก็คือห้องแสดง ห้องพิพิธภัณฑ์อย่างนี้นะคะ ความรู้เกี่ยวกับช้างจ้ะอันนี้น่าจะเป็น อันนี้ก็ความรู้เกี่ยวกับช้างนะคะนี่ความรู้เกี่ยวกับยุคดึกดำสัตว์วิวัฒนาการของช้างไม่ใช่หนุนช้างสีงาว่าจ้ะ นู่นจ้ะช้างสีงา นี่ค่ะ โอ้โหสุดยอดนะคะ อันนี้ที่เขาทำสัญญา MOU ก็น่าจะส่วนนี้นะคะก็จะพัฒนาตรงนี้นะคะ อันนี้ยังไม่เต็มที่ต่อไปก็น่าจะพัฒนากว่านี้นะคะ เยอะกว่านี้จ้ะแต่อันนี้แม่เนียงขอ <laughs> พามาเก็บภาพก่อนที่เขาจะพัฒนา เยอะกว่านี้นะจ๊ะนี่จ้ะอายุดึกดำบรรพ์สเตโกดอนนะคะนี่จ้ะ เราเข้ามาเราก็จะเห็นภาพแบบนี้นะคะสวยงาม มีฝาผนังนะคะ สวยงามจ้ะสวยงาม ฝาผนังทั้งสี่ด้าน โอ้เขาแต่งห้องสวยนะคะ น่าจะเป็นติดแอร์นะคะนั่นจ้ะเนาะ แอร์ไหมคะ จ้ะ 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 สวยงามนะคะสวยงามจ้ะ ค่ะพาไปดูห้องต่อไปนะคะ ห้องต่อไปจ้ะต่อไปค่ะ ตรงนี้เขาเขียนว่าอะไรเขาไม่มีหัวข้ออะไรนะคะนี่จ้ะ ตรงนี้ยังไม่มีหัวข้ออะไรนะคะ ร้านอาหารและเครื่องดื่มนะคะโซนนี้จ้ะแต่ว่าขณะนี้ยังไม่มีอาหารและเครื่องดื่มนะคะ จ้ะตรงนี้เขาบอกว่าเป็นร้านอาหารและเครื่องดื่มนะคะ แม่เนี่ยจะพาหลงทางไหมคะเนี่ย <laughs> คุณพ่อคุณแม่ห้องนี้ที่เราเข้าไปเมื่อกี้นะคะต่อไปโอ้อันนี้ห้องน้ำจ้า ห้องน้ำนะคะห้องน้ำจ้า อันนี้โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยนะคะไม่ใช่ห้องน้ำจ้ะ อันนี้ตรงนี้เป็นห้องประชุมนะคะนี่จ้ะที่เห็นตรงนี้นะคะ ส่วนมากเวลาประชุมแต่ก่อนตรงนี้นะคะห้องประชุมจ้ะตรงนี้จ้ะ ตรงนี้ห้องประชุมนะคะเข้าไปต่อจ้ะ อันนี้ห้อง VR เสมือนจริงค่ะว่าจ้ะแต่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรหรือว่ามีหรือยังคะ เขาให้เข้าไหมเนาะจ้ะ ห้อง VR เสมือนจริงนะคะนี่จ้ะว่า ยังไม่ให้เข้าไหมคะ อ๋อยังไม่มีอะไรนะคะห้องนี้จะห้อง VR เสมือนจริงนะคะเขาว่าจ้ะ อันนี้คือห้อง ที่เขาเขียนว่าห้อง VR เสมือนจริงนะคะนี่จ้ะ ห้อง VR เสมือนจริงค่ะ เสมือนจริงห้อง VR เสมือนจริงนะคะว่าจ้ะ จ้ะ ตรงนี้ออกตรงไหนคะ ห้อง VR เสมือนจริงค่ะ ตรงนี้น่าจะใช้รับรอง คณะที่ผ่านมาเมื่อ 2-3 วันนะคะอาจจะไปต่อนะคะ ห้อง VR เสมือนจริงค่ะ ห้อง VR เสมือนจริงอ่ะ ผนังนะคะนี่ผนังห้องจ้ะ โอ้สวยงาม โอ้ข้างล่างข้างล่าง นี่จ้ะการตกแต่งห้องนะคะ จ้ะ ห้อง VR เสมือนจริง ไม่มีอะไรเลยค่ะยังค่ะ ยังไม่มีอะไรนะคะ ห้อง VR เสมือนจริงยังไม่มีอะไรค่ะ เข้าเอาให้เห็นเอาให้เห็นเอาให้รู้
ไหนวะ ชิบหาย
จ้ะ
ชิบหายแล้วหลงทาง ชิบหายหมดแล้วมาลิหลงทาง
ระวังหลงทางนะคะ โอ้อันนี้ห้องพิพิธภัณฑ์บรรพบุรุษของช้างโอ้หนุนข้างบน โอ้จ้ะ โอ้โหสุดยอดนะคะ อาจารย์ไปต่อค่ะ ห้อง VR เสมือนจริงว่าค่ะ
ไม่กลัวมากหรอก
นะก็จะเป็นห้องน้ำฝั่งนี้ ห้องน้ำครับห้องน้ำ
ห้องน้ำจ้ะ ห้องน้ำค่ะ
ห้องน้ำครับห้องน้ำไปค่ะ
ห้องน้ำค่ะมาขอดูห้องน้ำเขาเอาห้องผู้หญิงนะจ๊ะขออนุญาตดูห้องน้ำ โอ้สวยงามนะคะห้องน้ำจ้ะ สวยงามนะคะเราดูแม้กระทั่งห้องน้ำโอ้โหสวยงามนะคะ <laughs> ห้องน้ำสวยงามจ้ะห้องน้ำสะอาดสวยงามค่ะ สวยงามค่ะห้องน้ำโอ้ย สวยงามกับห้องน้ำ <laughs> สวัสดี <laughs> ห้องน้ำสวยงามโอ้สวยงามนะคะกระจกเขาสวยจริงๆจ้ะ สวยนะคะสวยจ้ะ เป็นห้องน้ำนะคะ ต่อไปค่ะฝั่งนู้นเป็นห้องผู้ชายนะคะนี่ห้องน้ำผู้หญิงจ้ะ ห้องน้ำสวยงามจ้ะต่อไปค่ะ
ปูนต่อไป
หมดหรือยังหนูหมดหรือยังลูก
ยังค่ะมีทางนี้มีไปอีก
ยังครับบอก ตรงนี้เป็นหอประชุมมั้งทางออก
ไป
ทางนี้ก็มีบอกไปดูทางนี้นะคะหนูมาจากทางนี้หรือยัง ค่ะ อ๋อนี่ห้องอ๋อนี่ไงห้อง VR เสมือนจริง อันนี้น่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์นะคะ อันนั้นห้องภาพห้องแกลเลอรี่แต่ว่ายังไม่มีภาพนะคะตรงนั้นโซนสวนอาหารนะสวนอาหาร จากสีงาสู่สองงานะคะ ทางนี้ค่ะ ทางนี้ทางออกไหมเนาะ <laughs> โอ้ โอ้โห โอ้โหยิ่งใหญ่นะคะนี่ โอ้อันนี้น่าจะเป็นทางเดินแท็กซี่ช้างนะคะ โอ้ย อ่ะฮะ อ่ะ ตามตัวหนังสือนะคะปะ
ทางนี้ที่เรามาทางออกนี่
โอ้สวยงามนะคะปิรามิดจ้ะปิรามิดจ้ะ เพื่อนยากชาวกวยนี่ห้องเพื่อนยากชาวกวยนะคะ เป็นโซนเป็นส่วนจ้ะ อันนี้ถ้าทางเดินก็น่าจะทางนี้นะคะแต่นี่คือทาง คนมาดูจ้ะคนมาชมจ้ะโอ้ อันนี้จ้ะ เพื่อนยากชาวกวยนะคะว่าจ้ะ คืออะไร คืออะไร <laughs> คืออะไรอาจากเพื่อนยากชาวกวย ลูกของช้างเพื่อนยากชาวกวยจ้ะ โลกของช้างเพื่อนยากชาวกวยโอ้ตรงนี้จ้ะ จ๊ะเอเรามาเจอกันอีกแล้ว <laughs> เรามาเจอกันอีกแล้วหนูอยู่โรงเรียนอะไรคะ
บำรุง อยู่จังหวัดบุรีรัมย์
บุรีรัมย์อ๋อโรงเรียนอะไรนะคะ
บำรุงวิทยา
อ๋อบำรุงวิทยาโอ้โห อันนี้เพื่อนยากชาวกูนะคะ อันนี้น่าจะเป็น จ้ะอันนี้นะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องพิพิธภัณฑ์ที่เขาจะมา ปรับปรุงนะคะ จ้ะเพื่อนยากชาวกุยมีแค่นี้ก่อนนะคะ เพื่อนยากชาวกุยจ้ะ เพื่อนยากชาวกุยเพื่อนยากชาวกุย จ้ะไปส่วนอื่นต่อจ้ะ โอ้โหสุดยอดนะคะ เขาเรียกอะไรนะคะ ประติมากรรมไหมจ๊ะ <laughs> แล้วเราจะมีเจอทางออกไหมคะนี่ <laughs> เพื่อนยากชาวกวยนะคะที่เราเข้ามาเมื่อกี้นะจ๊ะอาจจะไปต่อนะคะ มีกี่ส่วนแล้วคะนี่ ตรงนี้ทางออกไหม ทางออกไหม ทางออกโอ้ความสุขของช้างจ้ะ ความสุขของช้างจ้ะอาจ้ะ ความสุขของช้าง
เตอร์อยู่ไหนอ่ะ
โอ้โหมีแบบนี้ด้วย มีแบบนี้ด้วยจ้ะ ความสุขของช้างค่ะ อันนี้ความสุขของช้างไหมคะ เขาเขียนว่าอะไรยังไม่มีเขียนนะคะ ห้องนิทรรศการนะคะว่าจ้ะ อันนี้เขาเขียน D6 นะคะห้องนิทรรศการจ้ะ
ให้ดูช้างเตะ เออกัดมา
นี่จ้ะ D6 นะคะ ไหน
เดี๋ยวก่อนกัดเดี๋ยวก่อน
D6 ห้องนิทรรศการจ้ะ เราก็เลือกเกิน <laughs> อาจจะห้องนิทรรศการนะคะจ้ะ โอ้โหสุดยอดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นประเพณีบวชนาคช้างนะคะนี่โบสถ์ตรงนี้นะคะ เดือนกุมภาพันธ์งานจดทะเบียนสมรสบนหลังช้างเดือนมีนาคมงานวันช้างไทยนะคะเดือนพฤษภาคมงาน ประเพณีบวชนาคช้างเดือนกรกฎาคมงานตักบาตรบนหลังช้างเดือนพฤศจิกายนงานต้อนรับและเลี้ยงอาหารช้างจ้ะ โอ้งานต่างๆนะคะ จ้ะนี่จ้ะ เล็กสุดแล้ว สุดยอดนะคะ มาจากนิทรรศการนะคะ การเล่นน้ำช้างเป็นสัตว์ที่มีผิวหนังที่หนามีสีเข้มและไม่มีต่อมเหงื่อ มีผิวหนังจึงทำ ไม่มีต่อมเหงื่อที่ผิวหนังจึงทำให้ช้างเป็นสัตว์ขี้ร้อนชอบเล่นน้ำนะคะว่าจะทำไมช้างถึงชอบอาบน้ำนะคะนี่จ้ะ มุมไหนมุมไหน จ้ะนี่ค่ะ โอ้โหสวยงามนะคะ อันนี้ช้างอาบน้ำจ้ะอันนี้คือส่วนของการจัดนิทรรศการนะคะ ช้างเล่นน้ำช้างเล่นน้ำเพื่อทำให้อุณหภูมิของร่างกายเย็นนอกจากนี้ผิวหนังของช้างยังมีรอยย่นเพื่อเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัส ช่วยให้ความเย็นและเก็บกักความชื้นไว้ได้ต่อมเหงื่อของช้างจะอยู่บริเวณโคนเล็บเท้านะคะ โอ้โห สุดยอดจ้ะตรงนี้มีน้ำนะคะนี่น้ำสระน้ำจะไหว สระน้ำจ้า ค่ะ ทางออกประสาน ทางออกเข้าทางนั้นออกทางนี้ค่ะ จ้ะ อ๋อ สุขาความสุขของช้างโอ้จ้ะสุขาเจอสุขาอีกแล้วทอยเล็ตอีกแล้ว สวยงามนะคะนี่จ้ะ อันนี้คือภายในพีระมิดนะคะแม่เนียงพาทัวร์ภายในบริเวณพีระมิดนะคะ ตรงนี้เป็นอะไรคะ ห้องเครื่องไฟฟ้า ห้องปั๊มน้ำ ระวังไฟฟ้าแรงสูง ห้องเครื่องไฟสำรองฉุกเฉินจ้ะโอ้จ้ะ เห็นเขาว่าจะมีอะไรนะคะ ห้องอันนั้นสามมิติไหมจ๊ะ ห้องพิพิธภัณฑ์สามมิติ ห้องนี้โอ้ห้องนี้ห้องน้ำ ห้องน้ำห้องน้ำ ห้องน้ำผู้พิการนะคะนี่จ้ะเนาะ toilet โอ้สุดยอดนะคะ สุดยอดมาก สวยงามนะคะ อันนี้ห้องน้ำจ้ะโอ้โห ล้างมือให้สะอาดว่าซาน Wash your hand อ๋อจะห้องน้ำผู้หญิงผู้ชายน่าจะรวมไหมจ๊ะโอ้โหสุดยอดนะคะ ห้องน้ำโอ้โหค่ะโอ้ห้องน้ำจ้ะนี่โอ้เสียงครึงๆนี่คืออะไรจ๊ะดูดอากาศไหมจ๊ะระวังกระจกโอ้มีหดระวังกระจกโอ้ห้องน้ำมีสองฝั่งอันนี้ห้องผู้ชาย ห้องน้ำผู้ชายนะคะนี่จ้ะทางนี้ห้องน้ำสุภาพสตรีทางนี้สุภาพบุรุษจ้ะอาจ้ะเราเก็บตกตรงไหนอีกหน่อยอันนี้ความสุขของช้างออกแล้วนะคะ ตรงนั้นทางออกนะคะนี่จ้ะทางออกแล้วขวานี่เนี่ยขวานี่ไปไหนอ๋อขวานี้พิพิธภัณฑ์อ๋อทางเข้าเมื่อกี้อ๋อห้องพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ใช่ไหมคะนี่จ้ะเครื่องมือในการจับช้างโอ้สุดยอดนะคะ สุดยอดนะจ๊ะโอ้คนออกแบบนี่สุดยอดนะคะ สุดยอดจริงๆจ้ะทางนั้นก็ออกนะคะ ทางออกจ้ะค่ะแม่เนียงเข้ามาเดินไปวนมาก็จะกลับมาที่เดิมนะคะนี่จ้ะโอ้โหสุดยอดนะคะ คนออกแบบนะคะ สุดยอดจริงๆจ้ะถึงทางออกแล้วจ้ะจบถ้วนกระบวนความนะคะ อันนี้คือการพาแม่เนียงพาชม <laughs> ข้างในพีระมิดรอบที่หนึ่งนะคะจ้ะรอบที่หนึ่งค่ะ B1 B1 คือห้องเก็บตัวนะคะ อาจจะขอบคุณสำหรับคลิปนี้แม่เนียงก็ขอฝากคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้า ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ อันนี้ข้างนอกจ้ะ ตรงนั้นก็เป็นส่วนของช้างแท็กซี่นะคะ ตรงนั้นหอประชุม ตรงนั้นเป็นพิพิธภัณฑ์อีกอันนึงนะคะ เดี๋ยววันหลังแม่เนียงพาไปดูตรงนั้นนะคะวันนี้พามาดูพีระมิดนะจ๊ะ เขามีอาคารพิพิธภัณฑ์ต่างหากก็มีนะจ๊ะ เดี๋ยววันหลังแม่เนียงพาทัวร์นะจ๊ะ วันนี้ขอพาทัวร์ข้างในพีระมิดค่ะเนาะ ไว้เจอกันโอกาสต่อไปนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้ะ เดี๋ยวเรามาจบที่ภาพสวยๆตรงนี้นะคะ ก่อนเข้าพีระมิดก็มีที่ให้ถ่ายรูปนะคะ เก็บภาพที่ระทึกจ้ะ เก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะคะ นี่จ้ะช้างแมมมอธนะคะ จะสำหรับคลิปนี้ก็จบที่ภาพสวยๆตรงนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมจ้าไว้เจอกันคลิป ต่อไปขอบคุณ ก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปนะคะโชคดีมีความสุขทุกท่านสวัสดีค่ะ